สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า วันนี้นะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นี่ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับผมของ STP นะครับอ่าตัวนี้นะก็จะเป็นตัวสีดำกล่องสีดำนะครับผมใช้สำหรับน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์เบนซินนะ อ่าถ้าเกิดเครื่องยนต์ดีเซลเขาก็จะมีของเขาโดยเฉพาะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมคือตัวนี้ผมก็เคยใช้แล้วล่ะมาแล้วรอบหนึ่งแต่ผมตอนนั้นผมจะใช้เป็นตัวกระป๋องสีเทามั้งถ้าจำไม่ผิดที่เคยรีวิวกันไปนะครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาลองตัวสีดำบ้างซึ่งมันจะเป็นตัวที่เขาว่าเข้มข้นกว่าเดิมนะครับผมคุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือชำระล้างหัวฉีดนะครับเขาแนะนำให้ใช้ทุก ห้าพัน กิโลเมตรนะ คือตัวผมเองนะผมผมซื้อมาลองใช้เนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาที่ว่าเอ้ยบางทีเราจะต้องเหมือนว่าถอดหัวฉีดรถเพื่อไปทำการเหมือนกับไปทำทานเทสหรือว่าไปทำการหาล้างหัวฉีดใหม่นะครับให้มัน ฉีดได้ไม่สะดุดนะครับผมไม่มีอะไรอุดตันใช่ไหมเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ ถามว่าใช้แล้วมันจะเห็นผลโดยทันทีเลยหรือเปล่ามันก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับ มันก็คงต้องใช้เรื่อยๆหมั่นใช้เรื่อยๆนะครับผมซึ่ง ตัวผมเองอ่ะผมก็จะใช้ทุก หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่ะประมาณนี้นะครับคงไม่ได้ใช้ถี่ถึงขนาด ห้าพัน กิโลขนาดนั้นนะนั่นก็ ส่วนตัวมองว่ามันก็คงถี่กันไปสักนิดนึงนะ กระป๋องนึงเนี้ยผมก็ได้มาจากใน Shopee นะครับก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะเดี๋ยวผมอาจจะ ทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะครับว่าซื้อจากร้านไหนนะซึ่งมันก็แล้วแต่ร้านที่ได้มานะครับอาจจะหนึ่งร้อยสามสิบ ร้อยอะไรกว่าบาทก็ว่ากันไปหรือว่าจะซื้อกับทางเอ่อ STP ที่เขาเปิดร้านใน Shopee ใน Lazada โดยตรงก็ได้นะอันนี้แล้วแต่แต่นี่รู้สึกผมจะไปซื้อจากร้านที่แบบ ที่เขาเปิดขายทั่วไปนะครับผมนำเข้ามาเองมั้งหรืออาจจะนำหรืออาจจะรับมาจาก STP เขานี่แหละนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะวิธีการใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีน้ำมันในรถเรานะครับมากกว่าครึ่งถังนะย้ำนะครับว่าต้องมากกว่าครึ่งถังนะครับน้อยกว่าครึ่งถังไม่แนะนำนะครับผมซึ่งตอนนี้น้ำมันรถผมก็ประมาณครึ่งถังเอ้ยเกินครึ่งถังมาละการใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเปิดฝาเทเข้าไปในช่อง เติมน้ำมันของเราแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกไปนะรถผมเนี่ยมันจะมีอาการหรือว่าเสียงของถ้อยเสียที่เหมือนแบบ มันมันเดินไม่ค่อยเต็มแบบ มันจะปรับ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 บอกไม่ถูกเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับผมคือหาหมดแล้วล่ะตั้งแต่หัวเทียนคอยจุดระเบิดนู่นนี่นั่นอ่ะคราวนี้ก็ วนกลับมาที่หัวฉีดอีกรอบนึง ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะผมก็ไม่มีเวลาจะถอดหัวฉีดไปเช็คไป test อะไรนะก็เลยอ่ะซื้อตัวนี้มามาใช้แล้วกันเดี๋ยวอาศัยว่าใช้ทีหน่อยแล้วกันดูที่ว่ามันจะดีขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเสียงรถผมที่บอกว่ามันปรับปรับปรับเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงปกติดี <laughs> เออแล้วแต่จังหวะแหละเออช่างมันเถอะอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนขั้นตอนวิธีการเอ่อ ใส่เจ้านี้เข้าไปในรถยนต์ของเราแล้วกันนะไปไปดูกันครับ วันเดือนปีที่ผลิตนะ กลิ่นค่อนข้างจะ ฉุนๆเหมือนกันนะ อืมก็ประมาณนี้แหละกลิ่นเหมือนพวกคล้ายๆพวกเอ่อน้ำมันนี่แหละนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดฝาน้ำฝาถังน้ำมันแล้วก็เติมกันครับ อย่างที่บอกไปวิธีการไม่ได้ยุ่งยากเลย เปิดฝาถังน้ำมันแหมสะอาดสะอาดสวยงามเพราะว่าล้างแล้ว โอเค โอเคเราก็เปิดใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ เติมเข้าไป จึ๊บ นี่นะครับ เทไปให้หมดขวดเลยนะ ชุบ อืม อ่ะเรียบร้อยหมดขวดละ โอเค ขอปิดฝาถังก่อน โอเค พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ อ่าเติมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ลองสตาร์ทรถดูนะครับ อ่าเห็นไหม น้ำมันผมมากกว่า ครึ่งขีดนะครับครึ่งถังนะครับผมอ่าเราถึงใช้ได้นะ อืม โอเค ไปลองฟังเสียงท่อดูกันสิเป็นยังไง บอกเลยว่าไม่ต่างกัน <laughs> ก่อนเติมหลังเติมยังไม่รู้สึกอะไร <laughs> บอกแล้วว่ามันคงไม่ใช่แบบโอ้โหเติมแล้วแบบรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นนะครับผมก็เดี๋ยว ขับลองออกไปใช้งานดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่ารู้สึก แตกต่างเหมือนเดิมหรืออะไรยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตอนขับกันอีกทีครับ โอเคก็หลังจาก ใส่ STP น้ำยาล้างหัวฉีดไปแล้วนะครับผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ละเท่าที่ผมลองใช้ดูก็คิดว่าไม่ได้มโนไปเองนะก็รู้สึกถึงความเอ่อ smooth ของเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับผมคือจากเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ รอบเดินเบามันมันเสียงมันแปลกๆเครื่องยนต์มันแปลกๆอะไรเงี้ย อุ้ย แหมตัดซะ อ่ะแต่พอหลังจากเติมไปใช่ไหมแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผมก็เออรู้สึกว่าเออเครื่องมันเดินเรียบขึ้นรู้สึกเออ มันมันไม่แบบดังเสียงแบบปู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 ที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยเสียงมันอย่างเดินรถเดินไม่เรียบอะไรเงี้ยเออมันก็รู้สึกดีขึ้นนะก็ไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะแบบโหใช้แล้วมันจะเห็นผลอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็เออ ก็พอพอรู้สึกได้อะนะ ถามผมว่าถ้าเกิดคุณมีกำลังทรัพย์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยจะซื้อมาเติมทุก ห้าพัน กิโลเมตรอย่างที่ข้างขวดเขาระบุก็ได้หรือจะทุกครั้งรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่างนี้ผมว่าก็ไม่เสียหายนะคือจะเติมไม่เติมก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะส่วนผมเองผมว่าผมก็ผมก็โอเคกับมันนะที่เท่าที่ผมลองใช้ดู ไม่ได้มี ความรู้สึกว่าเอ้ยใส่แล้วมันจะมีผลเสียอะไรก็ดูแล้วก็น่าจะมีแต่ผลดีนะถ้าถามผม <laughs> ก็แค่ว่าโอเคผลเสียก็คือว่าคุณก็ต้องเสียเงินไปซื้อนะคงไม่ได้แบบเออได้มากันฟรีๆสักเท่าไหร่นะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่าเนี่ยผมจอดรถรอบเดินเบาก็นิ่งดีเงียบเครื่องยนต์เงียบเลยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันนะครับเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ